Death Knight Longhaft Axe ขวานด้ามยาว อัศวินมรณะ ซึ่งเป็นอาวุธธาตุสายฟ้าที่ผมคลั่งไคล้เลยทีเดียว วิธีการได้รับนั้นเราจะต้องวิ่งมาทางโซนด้านล่างตรงนี้นะฮะผมวิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะ เราจะมาเจอที่สุสานใต้ดิน เล้าแมงป่องนะฮะผมซึ่งเข้าไปเราจะเจอกับอัศวินมรณะจัดการเขาซะ แล้วเราจะได้ ค้อนสายฟ้ามานั่นเอง ขวานด้ามยาวอัศวินมรณะนะขวานสายฟ้าอันเท่ของเรานะฮะจะต้องการความแข็งแกร่งอยู่ที่ ยี่สิบสาม ชำนาญอยู่ที่ สิบ และศรัทธาอยู่ที่ สิบแปด นะฮะ ซึ่ง skill ที่ติดตัวมาคือสายฟ้าแลบขวานด้ามยาวนะฮะที่ค่อนข้างเท่และจังหวะที่เรากลายเป็นสายฟ้านั้นจะมี iframe ทำให้เราหลบการโจมตีของศัตรูได้ด้วยนั่นเองนะฮะ